ขณะนี้นะคะก็ได้เวลาของการร่วมเสวนาแล้วนะคะ ในหัวข้อวาระครบรอบ 10 ปีหนังสือเดินสู่อิสรภาพค่ะ โดยอาจารย์ดร.ประมวลเพ็งจันทร์ค่ะ แล้วก็ดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดร.ธันยวัฒน์ รัตนสัคค่ะ ในเวลานี้ขอมอบเวทีให้กับ อาจารย์เลยค่ะ
ครับก็ขอ <coughs> สวัสดีท่านผู้อ่านทุกท่านนะ สวัสดีท่านอาจารย์ประมวลกันนะครับวันนี้ได้มีโอกาส มาดำเนินรายการนะสำหรับท่านอาจารย์ประมวลอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ เชื่อว่านักอ่านทุกท่านนะครับที่อยู่ในที่นี้นะที่เป็นน่าจะเป็นแฟนคลับของท่านอาจารย์ประมวลนะครับก็คงจะทราบแล้วนะครับ ท่านอาจารย์ประมวลเนี่ยท่านได้เริ่มเดินนะฮะเดินนะที่ท่านที่ มีผู้กล่าวว่าเดินสู่อิสรภาพนะครับครั้งแรกเนี่ย จากเชียงใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน 2518 นะครับก็ท่านเดินครั้งแรกเนี่ยเดินไปที่บ้านเกิดก็คือที่สมุย นะครับซึ่งก็ถึงบ้านเกิดวันที่ 24 มกราคม 2549 นะครับก็ ถ้าพูดถึงก็ครบ 10 ปีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับหลายท่านเนี่ยที่ได้ดูรายการนะครับรายการสัมภาษณ์ทางโทรทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่า นะครับก็จะเห็นว่าท่านอาจารย์ประมวลเนี่ยในขณะที่เดินเนี่ยท่านก็ในสัมภาระ ที่ท่านได้ถือไปก็มีเป้หนึ่งใบนะครับมีซึ่งบรรจุยามีขวดน้ำนะครับมีหมวกมีเสื้อผ้าหนึ่งชุดนะครับมีสมุดบันทึกแล้วก็มี ไปรษณียบัตรนะครับที่ท่านจะส่งถึงท่านอาจารย์สมปองที่เป็นภรรยาของท่านนะเพื่อที่จะบอกว่าท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับอันนี้ก็เป็น ในรายการโทรทัศน์ที่เคยมีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับคราวนี้หลังจากที่ท่านได้เดินถึงสมุยแล้วนะก็มีหนังสือ ที่เล่าถึงเรื่องของการเดินของท่านออกมานะก็ประมาณ10กว่าเล่มนะครับ ก็อย่างเช่นในเรื่องของการเดินสู่ความเป็นมนุษย์ที่แท้นะครับเดินสู่อิสรภาพนะครับรวมถึงเรื่องที่ท่านได้พูดถึงก็คือเรื่องของอินเดียนะที่ท่านได้ไปเดินที่อินเดียนะครับอันนี้ก็จะมี3เล่มนะครับและอีกเล่มหนึ่งก็คือเรื่องของไกรลาสนะครับแล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะที่ท่านได้ พูดถึงก็คือในเรื่องของภาวนานะอันนี้เดี๋ยวท่านก็คงจะได้พูดอีกให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ในส่วนของ รายการในวันนี้ที่ทางสำนักหอสมุดเนี่ยได้เรียนเชิญท่านอาจารย์ประมวลมาเนี่ยนะครับก็คงอยากจะให้ท่านอาจารย์เล่าถึงเรื่องของ ความหมายของการเดินรวมถึงประสบการณ์ของการเดินนะครับและหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีคำถามที่ตามมาจากเรื่องนี้นะครับอันนี้อยากจะขอให้ท่านอาจารย์ได้เล่าถึงเรื่องของความหมายของการเดินก่อนนะรวมถึงประสบการณ์ในการเดินนะครับอาจารย์ครับซึ่งอาจารย์ก็เดินหลายที่นะรวมถึงล่าสุดเนี่ย ก็คือธรรมยาตรานะจากต้นน้ำปิงมาจนถึงในเมืองเชียงใหม่นะครับเชิญครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับสำหรับคำถามผมพูดสั้นๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าพูด เรื่องนี้มาหลาย มาคำว่านานมาแล้วก็คือผม เริ่มต้นจากความคิดในฐานะเป็นอาจารย์สอนวิชาปรัชญาอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับทีนี้ในความคิดของผมก็คือผมมีความคิดว่าชีวิตช่วงปลายของชีวิตนั้นนะผมควรจะได้ใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่สามารถรู้ได้ด้วยการคิด แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทันทีที่ผมกำลังจะก้าวออกจากบ้านเนี่ยความคิดก็รบกวนผมแล้ว ที่ผมเล่าตรงนี้เพื่อจะบอกว่าณวันที่ที่ผมก้าวออกจากบ้านผมก็เต็มไปด้วยความคิดและความคิดนั้นก็ทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่าผมคงออกจากบ้านไปแล้วคงไม่ได้กลับมาที่บ้านอีก ภาพที่ผมจำได้แม่นก็คือเมื่อผมกอดอาจารย์สมปองภรรยาของผม ผมรู้สึกเหมือนประหนึ่งว่านี่คือการกอดกันครั้งสุดท้าย ผมคงไม่ได้กลับมากอดภรรยาอันเป็นสุดที่รักอีกนั่นคือความทรงจำของผมที่มีในวันที่ผมก้าวเดินออกจากบ้านผมไม่เคยมีความคิดปรุงแต่งเลยว่าการเดินทางครั้งนั้นจะนำไปสู่การเดินทางที่ยาวไกลดังเช่นที่ผมเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ผมคิดเพียงแค่ว่าการเดินทางครั้งนั้นก็คือการเดินทางไปเผชิญกับแรงบีบคั้นทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจและสุดท้ายผมก็คงจะต้องจบชีวิตลงณที่ใดที่หนึ่ง ที่พูดเช่นนี้เพื่อจะบอกให้รู้ว่าในการเริ่มต้นการเดินทางครั้งนั้นยังมีความคิดและสุดท้ายเมื่อผมเดินออกจากบ้านไปผมก็เริ่มที่จะใช้วิธีการที่ผมฝึกฝนอบรมมาก็คือการอยู่กับการภาวนาการภาวนาก็คือการอยู่กับโลกที่เราใช้จิตของเรารู้โลกอารมณ์ต่างๆโดยไม่คิดปรุงแต่งเพียงแค่รับรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปัจจุบันเท่านั้นและการเดินทางแบบนี้นะครับจึงทำให้ผมค่อยๆห่างออกมาจากโลกของความคิดความหมายต่างๆที่เคยประดิษฐ์สร้างขึ้นในใจผมที่เป็นผลผลิตของความคิดก็ค่อยจางคลายไปและผมก็ได้เดินทางครั้งนั้นจนกระทั่งสุดท้ายการเดินทางครั้งนั้นก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดสุดท้ายผมก็ยังมีชีวิตอยู่เดินทางถึงบ้านได้และหลังจากนั้นผมก็ยังได้เดินทางไปสู่โลกกว้างอีกหลายที่หลายแห่งและผมก็ได้เดินทางยาวไกลจนมาถึงวันนี้มานั่งอยู่กับท่านตอนนี้ครับ
ครับอาจารย์ครับในระหว่างที่อาจารย์เดินนะครับมันมีหลายๆเรื่องนะฮะที่เกิดขึ้นในช่วงของการเดินนะอย่างเช่น ความหมายของอาหารมื้อแรกนะฮะอาจารย์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ามันมีความหมายยังไงฮะสำหรับอาหารนะฮะซึ่งอาจจะต่างกับอาหารที่เรากินแต่ว่าอันนั้นเป็นมื้อแรกของอาจารย์ที่อาจารย์ ให้คำนิยามหรือความหมายยังไงฮะ
คือทันทีวันแรกผมก็ได้เรียนรู้ความหมายของชีวิตผมเดินออกจากบ้านผมซึ่งอยู่เส้นทางจากเชียงใหม่ไปหางดงนะครับบ้านผมอยู่ที่แม่เหียะใกล้ๆกับสำนักงานขนส่งผมเดินผ่านหางดงวันนั้นเดินวันแรกเพราะความตั้งอกตั้งใจที่เตรียมการไว้อย่างดี ถ้าเป็นเด็กก็คือหมายความว่าหวังว่าจะทำเช่นนี้มานานแล้วเพราะวันแรกผมจึงเดินอย่างมีสมาธินะครับและการเดินอย่างมีสมาธิเนี่ยทำให้ผมเดินได้โดยไม่มีอุปสรรคขัดข้องจนกระทั่งว่าไปถึงบ่ายค่อนไปทางเย็นนะครับผมจึงเริ่มรู้ว่าร่างกายผมเริ่มมีปัญหาติดขัดแล้วคือลมหายใจเร็วขึ้นแต่เช้าเท้าที่ก้าวย่างช้าลงแล้วผมจึงหยุดและในการหยุดครั้งนั้นนะครับอยากจะเล่าความรู้สึกนิดหนึ่งเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกดีกับการเดินครั้งนั้นมากเลยผมหยุดลงแล้วผมก็หันไปมองข้างหน้าปรากฏตาของผมเห็นป้ายวัดพระพุทธบาทยังหวีดถ้าใครเคยเดินทางเส้นนี้ไปทางจอมทองนะครับช่วยแอบดูด้วยว่าด้านซ้ายมือเราเนี่ยจะมีวัดเล็กๆวัดหนึ่งชื่อวัดพระพุทธบาทยังหวีด กิโลเมตรที่เท่าไหร่ผมจำไม่แม่นแล้วครับแต่ความรู้สึกของผมตอนนั้นเต็มไปด้วยความตื้นตันปีติว่าผมเดินมานี่ถูกทางแน่เลยจึงมีรอยพระพุทธเจ้าปรากฏไว้ให้ผมเห็นผมเลยกำหนดหมายจากที่จะเดินต่อไปก็เลยเดินเข้าไปในวัดแล้วก็ไป ไหว้รอยพระพุทธบาทซึ่งที่หน้ารอยพระพุทธบาทมีการสร้างมณฑปโดยท่านครูบาศรีวิชัยและเมื่อผมไหว้พระพุทธบาทเสร็จนะผมจึงรู้ว่าร่างกายผม ไม่เหมือนเดิมเสียแล้วคือผมไม่สามารถลุกขึ้นจากที่นั่งได้ เพราะไม่มีความสามารถจะลุกได้ปกติเรานั่งแล้วลุกได้เลยนะครับตอนนั้นผมลุกไม่ได้ผมยังต้องคลานไปที่เสาแล้วใช้มือจับเสาแล้วก็ค่อย ลุกขึ้นยืนและที่สำคัญคือผมรู้ว่าผมหิวน้ำเหมือนใจจะขาด และรู้สึกหิวอาหารมากเพราะเป็นเวลาบ่ายแล้วตั้งแต่เช้ามาผมไม่ได้ทานอะไรเลยแต่ผมก็เดินมาอีกแต่ก็ไม่เดินขึ้นถนนใหญ่แล้วเดินไปตามถนนเลียบคลองชลประทานและตอนนั้นจึงรู้ว่าร่างกายผมแย่มากๆไม่สามารถทำสมาธิเหมือนตอนเริ่มต้นจากตอนเช้ามืดจากบ้านมาถึงจุดที่เห็นป้ายรอยวัดพระพุทธบาทยังหวีดได้ และเมื่อผมเดินไปสุดท้ายผมก็ แย่แล้วผมตั้งจิตไว้ว่าถ้าผมจิตใจขุ่นมัวผมจะไม่เดินผมจะหยุดทบทวนแต่หยุดทบทวนยังไงมันก็เหนื่อยล้าเต็มทนจนกระทั่งเมื่อผมเดินกระเพลกกระเพลกไปก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ริมทางเดินและเมื่อผมเห็นแกผมก็ยิ้มให้แกด้วยความรู้สึกว่าถ้าไม่ยิ้มให้เดี๋ยวแกจะกลัวผมและรอยยิ้มของผมกับของแกทำให้แกถามผมว่าไปไหนมาหรือมาจากไหนประมาณนี้นะและผมบอกว่าผมมาจากเชียงใหม่ แกถามว่ามาอย่างไรผมบอกผมเดินมาแกบอกว่าไปนั่งพักก่อนไหมประมาณนี้นะครับสุดท้ายเมื่อนั่งลงแล้วแกจึงเอาน้ำมาให้ผมดื่ม ผมได้ความหิวน้ำเป็นที่สุดอยู่แล้วก็เอาแก้วน้ำที่ท่านแกรินให้มาดื่มและสุดท้ายแกก็ถามว่าจะเดินไปไหนอย่างไรเมื่อพี่คนนี้นะครับชื่อพี่อัมพรนะครับรู้ว่าผมเดินมาจากเชียงใหม่และต้องการเดินไปถึงบ้านผมที่เกาะสมุยและเดินมาไม่ได้ไม่มีสตังค์ แกจึงถามผมว่ากินก๋วยเตี๋ยวก่อนไหมเพราะของแกนี่เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่ใช่บ้านนะครับเป็นเพิง ผมมีหลักของผมเพียงแค่ว่าจะไม่รบกวนเบียดเบียนใครก็เลยพูดกับแกเพียงแค่ว่า แล้วพี่จะลำบากไหมถ้าจะทำก๋วยเตี๋ยวให้ผมแกก็พูดแบบเชิงตัดบทเลยนะครับเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวจะไปลำบากอะไรในการทำก๋วยเตี๋ยวแล้วแกก็หันหลังไปทำก๋วยเตี๋ยวให้ผมและสุดท้ายแกก็วางยกชามก๋วยเตี๋ยวมาวางตรงหน้าผม ผม บอกไม่ถูกเลยนะตอนที่ เอาช้อนตักน้ำซุปขึ้นมาซดดื่ม กินสัมผัสรสชาติแล้วก็ตักก๋วยเตี๋ยวกินจำได้ว่าพี่อำพรหันหลังไปหยิบไอ้ที่สำหรับปรุงรสมาวางซ้ำแล้วเมื่อแกเอามาวางแกเห็นผมกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วแกจึงบอกว่าปรุงก่อนสิ ผมก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงก็บอกว่ามันอร่อยแล้วประมาณนี้นะครับแล้วผมก็กินก๋วยเตี๋ยวความรู้สึกตอนนั้นมีเพียงอย่างนี้ครับจะเล่าให้ความรู้สึกนี้ละเอียดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับความรู้สึกของผมคือรู้สึกแปลกประหลาดในความหมาย ที่กินก๋วยเตี๋ยวมื้อนั้นมันเป็นความหมายที่ไม่ใช่เพียงแค่กินอาหารเหมือนปกติที่ผ่านมาทุกๆวันที่เมื่อเราหิวอาหารเราก็กินอาหารและรู้สึกอร่อยกับรสอาหารแต่วันนั้นเรามีความรู้สึกได้ถึงความหมายของชีวิตที่มันสัมผัสได้ถึงการพลิกเปลี่ยนจากชีวิตที่หิวกระหายอ่อนระโหยกลายมาเป็นชีวิตที่เหมือนอาหารนั้นคือพลังชีวิตเพราะตอนที่กินอาหารนี่นะครับผมเกิดความรู้สึกตื้นตันน้ำตาผมจึงไหลออกมาพี่อำพรแกนั่งดูผมกินก๋วยเตี๋ยวที่แกปรุงให้แกคงไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะแต่ผมก็กินก๋วยเตี๋ยวจนหมด และทันทีที่ผมกินก๋วยเตี๋ยวนั้นหมดโดยที่ไม่ได้คิดไว้ก่อนเลย ผมก็กล่าวถ้อยคำประมาณว่า ขอบคุณพี่มากที่ให้ชีวิตผม และผมพูดขณะที่ยกมือไหว้แกด้วยนะครับพี่อำพรไม่รู้จะมีปฏิสัมพันธ์กับผมยังไงเพราะแกนึกไม่ถึงว่าผมซึ่งเป็นคนแก่แล้วยกมือไหว้แกพร้อมกับกล่าวและยังมีน้ำตาอยู่ใน ผมพูดออกมาจากใจของผมในความหมายที่ว่าผมกินอาหารมามากแล้วจนกระทั่งชีวิตถึงวันนั้นคงกินอาหารมานับไม่ถ้วนแต่ความรู้สึกที่เห็นคุณเห็นค่าของอาหารที่มันยึดโยงสัมพันธ์กับชีวิตนั้นไม่เคยลึกซึ้งถึงป่านนี้และความรู้สึกแบบนี้นะเป็นความรู้สึกที่ผมยากที่จะกล่าวมาเป็นถ้อยคำในหนังสือได้แต่เป็นความรู้สึกทำให้ผมบอกตัวเองผมได้ว่าการเดินทางทำให้ผมได้รู้ความหมายของชีวิตแม้เพียงแค่กินอาหารมื้อแรกจึงเป็นความตื้นตันในสิ่งที่มันเกิดปรากฏขึ้นในชีวิตของผมที่ได้กินอาหารในการเดินทางครั้งแรก ในวันนั้นครับ
อาจารย์ครับคำถามต่อมานะครับอาจารย์ในระหว่างที่อาจารย์เดินไม่ว่าจะเดินไปที่บ้านเกิดนะครับหรือเดินไปที่ประเทศอื่นเนี่ยอาจารย์มีความท้อแท้มีความเหน็ดเหนื่อยนะครับหรือคิดอยากจะเลิกบ้างไหมครับในระหว่างนั้น
ตอนเดินไม่มีครับเพราะผมตั้งใจไว้แล้วตั้งแต่ต้นว่าผมจะเดินไปเพื่อการเรียนรู้แม้กระทั่งถ้าผมจะจบชีวิตลงณที่ใดที่หนึ่งผมก็จะได้มีความรู้สึกได้ว่าผมได้ใช้สังขารร่างกายนี้เพื่อการเรียนรู้อันเป็นสิ่งที่ผมตั้งจิตปรารถนาไว้นานแล้วเพราะความรู้สึกที่ว่าท้อแท้เนี่ย เนื่องจากมันไม่เกิดเนื่องจากว่าตอนที่ผมเดินเนี่ยผมไม่ได้ปรุงแต่งความหมายของการเดินนะครับผมอยู่กับการที่จิตรับรู้เรื่องราวซึ่งเป็นสิ่งที่เข้ามากระทบจิตผมและถ้ามันเผลอคิดให้เกิดความขุ่นมัวผมก็จะหยุดทบทวนเพราะในความหมายของผมก็คือผมใช้วิธีการเจริญสติคำว่าเจริญสติก็คือการที่จิตของผมอยู่กับอิริยาบถถ้าจิตมันจะหลุดจากอิริยาบถไปอยู่กับเรื่องราวข้างนอกเพราะมีอะไรมากระทบก็เพียงแค่รู้ ไม่สนใจที่จะไปคิดปรุงแต่งว่าหมายความว่าอย่างไรแต่ในขณะที่เดินตอนแรกๆเนี่ยนะครับความหมายของสิ่งนี้ก็ติดขัดอยู่เรื่อยผมจึงหยุดบ่อยๆในวันหนึ่งๆเนี่ยนะครับหยุดเพื่อทบทวนว่าสิ่งที่มันเป็นการเผลอไผลสตินั้นมันเกิดขึ้นในความหมายอย่างไรและสิ่งนี้เราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะในช่วงแรกๆก็จะมีสิ่งที่เรียกกันว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยจนกระทั่งผมต้องมีวิธีการที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ มีประสบการณ์เฉียดตายบ้างไหมในระหว่างที่เดินครับ
จริงๆการเฉียดตายนี่เกิดขึ้นครั้งแรกตอนที่เดินขึ้นสู่ยอดดอยอินทนนท์ และทำให้ผมรู้เลยนะครับว่าการเฉียดตายครั้งแรกเนี่ยผมยังเต็มไปด้วยความคิดหวั่นไหวหวั่นกลัว ตอนที่ผมเฉียดตายครั้งแรกบนยอดดอยอินทนนท์เนี่ยวูบแรกของความรู้สึกว่าเรากำลังจะตาย ผมคิดถึงแม่ นี่เป็นความรู้สึกคิดว่าเป็นธรรมชาติอยู่ในใจนะครับคำว่าคิดถึงแม่ก็คือมีความรู้สึกได้ในเชิงลักษณะขอโทษหากแม้นการกระทำที่ผ่านมาที่ใช้ร่างกายเพื่อการเดินทางแบบนี้มันต้องจบลงอย่างนี้เนี่ยนะครับก็คือไม่ได้ถึงบ้าน ไม่ได้ถึงบ้านในความหมายของผมก็คือเจตนาของผมก็เพื่อจะนำดินที่ผมอยู่ติดตัวไปคืนให้กับแม่ที่บ้านเนี่ยนะครับเพราะความรู้สึกก็คือขอโทษแม่ แล้วความรู้สึกอันนี้ผมเข้าใจว่ามันทำให้ผมเรียนรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงไปในการเดินทาง เพราะในตอนต้นพอรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วคำว่าไม่ไหวแล้วความกลัวมันยังจู่โจมเราอยู่เราจึงคิดถึงแม่เราจึงรู้สึกว่าความตายเป็นสิ่งที่เป็นความผิดพลาด ผมลองเอาความรู้สึกอันนี้ไปเทียบเคียงกับความรู้สึกเฉียดตายครั้งสุดท้ายบนเส้นทางการเดินคือผมไปเฉียดตายครั้งสุดท้ายที่จังหวัดราชบุรีตอนเดินอยู่บนถนนเพชรเกษมแต่ตอนนั้นกลับแปลกผมกลับรู้สึกดี ตอนนั้นผมนึกถึงคำสอนของหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลที่พูดกับพระภิกษุที่ใกล้จะมรณภาพอาพาธหนักอยู่บนเตียงท่านกล่าวกับพระภิกษุใกล้มรณภาพนั้นว่าที่เราปฏิบัติมาทั้งหมดทั้งสิ้นก็เพื่อนำมาใช้ในโอกาสเช่นนี้ทำจิตได้ว่างปล่อยวางอย่ายึดมั่นทันทีที่ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นในใจผมผมรู้สึกได้เลยถึงโอกาสอันมหัศจรรย์ที่ผมจะได้จบชีวิตด้วยจิตที่ไม่ยึดมั่น และความรู้สึกอันนี้ผมจึงรู้สึกได้เลยในเวลาต่อมานะครับว่าขณะที่ผมเดินไปผมไม่คิดปรุงแต่งอะไรก็จริงแต่ประสบการณ์ในการเฉียดตายที่ดอยอินทนนท์กับการเฉียดตายที่บนถนนเพชรเกษมที่จังหวัดราชบุรีนี่ต่างกันมากเลยในตัวผมคนเดียวเนี่ยครับผมมีท่าทีหรือมีความหมายเกี่ยวกับความตายเปลี่ยนไปแล้ว
ครับอาจารย์ครับแล้วก็ <coughs> ในระหว่างที่อาจารย์ได้เดินอาจารย์ก็ได้พบกับผู้คนอะไรต่างๆเมื่อกี้นอกจากพี่อมพรแล้วนะครับอาจารย์ยังมีความประทับใจในผู้คน อื่นๆอีกไหมครับอาจารย์ลองเล่าสัก
จริงๆผมมีผู้คนที่ถ้าจะเล่านี่คงเยอะมากนะครับและจะถามประทับใจใครมากเป็นพิเศษคือประทับใจคนทุกคนโดยเฉพาะคนที่มีลักษณะก็คือผมคงไม่มีโอกาสได้พบคนเช่นนี้หากแม้นผมเดินทางโดยวิธีอื่นเช่นพบกับไอ้น้อยซึ่งเป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นคนปัญญาอ่อนไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจไม่มีความสามารถแม้จะรู้ว่าแบงค์20กับแบงค์100มีมูลค่าในการชำระหนี้ตามกฎหมายต่างกัน พระท่านบอกว่าไอ้น้อยมันไม่รู้อะไรดอกเอาเงิน20 บาทไปซื้อเครื่องดื่มกระป๋องหนึ่งกระป๋องที่หน้าวัดมันได้หนึ่งกระป๋องมันก็วิ่งกลับ วันหลังมีคนให้มันเป็นแบงค์ร้อยมันก็แบงค์ร้อยนั้นน่ะไปจ่ายซื้อกระป๋องน้ำดื่มมาหนึ่งกระป๋องแล้วก็วิ่งกลับเหมือนเดิมมันไม่มีความรู้เลยว่า แบงค์20กับแบงค์ร้อยนั้นมีมูลค่าต่างกัน เรื่องราวที่พระบอกผมในวันที่ผมไปลาท่านออกจากวัดเนี่ยทำให้ผมรู้สึกได้ว่าไอ้น้อยที่ไม่รู้อะไรเนี่ยแต่ทันทีที่เขารู้ว่าผมจะนอนใต้ต้นไม้ และความรู้สึกของเขาใต้ต้นไม้ไม่ใช่ที่นอนเขาจึงไปจุดธูปมาให้ผมถือไว้ในมือ3 ดอกว่าให้ไปขอยักษ์นอนเพราะที่รูปยักษ์นี่มันมีหลังคา ผมไม่รู้จะปฏิบัติตนอย่างไรเพราะว่าในชีวิตก็ไม่เคยขออนุญาตยักษ์นอนแต่เมื่อไอ้น้อยซึ่งหน้าตาใสบริสุทธิ์บอกเช่นนั้นก็เลยต้องนั่งคุกเข่าลงพนมมือและพูดเสียงดังๆยักษ์จะได้ยินหรือไม่ผมไม่สนใจแต่ผมคิดว่าน้อยจะต้องได้ยินผมพูดว่ายักษ์ท่านยักษ์ครับผมเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย บัดนี้มืดแล้วขอให้ผมนอนด้วยนะครับ พอผมพูดจบแค่นี้ผมมันไปมองหน้าเขาซึ่งยืนกำกับอยู่หลังผมเขายิ้มแบบร่าเริงบอกยักษ์ใจดียักษ์ใจดียักษ์อนุญาตแล้ว แล้วผมก็ได้นอนในที่ซึ่งมีหลังคามุงบังและเมื่อเขารู้ว่าผมไม่มีอาหารกินและไม่ได้กินอะไร เขาก็ไปหาอาหารให้ผมเขาไปหาอะไรรู้ไหมครับเขาไปหาข้าวสาร ได้มาใส่ถุงพลาสติกเล็กๆแล้วมาเทใส่หม้อข้าวสารนี่คือสารที่พวกเราตักบาตรถวายข้าวสารพระเราจะไม่ตักใส่ถุงใหญ่อะนะถุงเล็กๆซื้อมาสักกิโลนึงก็แบ่งได้เป็น10 ถุง แล้วเขาก็หุงข้าวให้ผมกินความรู้สึกของผมตอนกินข้าวผมเป็นความรู้สึกที่แปลก แปลกก็คือผมอยู่ในสถาบันอุดมศึกษามีความรู้สึกดีกับชีวิตที่ตัวเองมีบุญได้มีโอกาสพบกับคนในสังคมซึ่งเป็นอนุชนรุ่นหลังผมปีหนึ่งหนึ่งระบบคัดสรรคนให้ผมได้พบเป็นร้อยและผมมีความภาคภูมิใจว่าผมมีบุญได้พบกับคนที่เฉลียวฉลาดที่ถูกเลือกสรรอย่างดีว่าปีหนึ่งหนึ่งผมจะได้พบนักศึกษาซึ่งถูกคัดสรรมาแล้วผมมีโอกาสได้พบกับเขาผมมีความคาดหวังที่จะอยู่กับเขาและผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะทำให้เขาเหล่านี้ได้พบกับสิ่งที่งดงามในชีวิต ผมไม่เคยคิดเลยนะวันหนึ่งผมไปพบกับคนคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นเนี่ยนะครับคือคนที่ถูกมองว่าเป็นคนไม่มีความสามารถที่จะรู้อะไรได้แต่ผมกลับพบว่าเขากลับมีความหมายอะไรบางอย่างบอกผมว่าแม้มนุษย์เราจะถูกทำให้บุบสลาย พิกลพิการยังไงแต่ความงดงามในจิตใจยังสถิตมั่นคงอยู่ในใจของเขา ความรู้สึกเชื่อมั่นแบบนี้ครับผมรู้สึกดีมากกับการได้พบกับไอ้น้อยและเป็นบุคคลหนึ่งนะครับเล่าวันนี้เมื่อผ่านมา10 ปีเป็นบุคคลคนเดียวที่ผมพบครั้งนั้นแล้วก็ไม่ได้พบอีกเลยเพราะสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับเป็นความรู้สึกของผมในปัจจุบันนี้เวลาพูดถึงน้อยทีไรเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกเสมอว่าน้อยคือเทวดาที่จุติมาจากสวรรค์เพื่อมาเกิดบนโลกมนุษย์นี้เพียงเพื่อจะให้ความหมายอันงดงามแก่การเดินทางของผมเท่านั้นแหละเมื่อเขาปฏิบัติกิจอันนั้นเสร็จเขาก็อำลาคืนกลับสู่สวรรค์แล้วปัจจุบันผมก็ยังขอบคุณเขาอยู่ไม่หายเลยครับ
อาจารย์ครับและในส่วนของเพื่อนที่ต่างศาสนานะฮะที่อาจารย์ได้พบเจอเนี่ยครับไม่ว่าจะเดินทางไปอินเดียหรือที่อื่นๆนะครับอาจารย์
จริงๆผมพบเพื่อนต่างศาสนาคือผมพบชาวมุสลิมที่อำเภอ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่ก็เป็นกรณีที่แปลกประหลาดนะครับวันนั้นผมเดิน ตามทางรถไฟแล้วเดินยากเพราะทำสมาธิไม่ค่อยดีเนื่องจากว่าจังหวะก้าวบนรางรถไฟเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่ผมก้าวอยู่ประจำปกติผมเลยเดินคิดว่าจะไปเดินเลียบทะเลแต่พอจะไปเดินจริงๆก็เดินไม่ได้เพราะถนนมันเป็นทางตันต้องย้อนกลับขึ้นมาถนนเพชรเกษมอีกเพราะวันนั้นเสียเวลาไปตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงค่อนไปทางบ่ายเย็นผมก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับและที่สำคัญคือไม่มีน้ำดื่มผมหิวน้ำเป็นที่สุดก็เลยเข้าไปปั๊มน้ำมันปตท. แล้วก็ตั้งใจว่าจะดื่มน้ำจากก๊อกน้ำแต่พอดื่มเข้าไปนิดหน่อยผมก็รู้ว่าน้ำที่เขามีบริการลูกค้าเนี่ยคงเป็นน้ำที่สูบมาจากผิวดินที่มันมีกลิ่นมีรสแปลกๆผมก็เลยไม่ดื่มอะไรมากผมมานั่งอยู่ที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งเขามีม้าให้นั่งอยู่3ตัวผมจำเห็นว่าม้านั่งตัวหนึ่งอยู่ริมสุดไม่มีใครมานั่งด้วยผมก็เลยไปนั่งแล้วก็ไม่พยายามจะทำตัวให้เป็นที่รังเกียจเดียดฉันของใครมากนักเพราะตอนนั้นผมมีกลิ่นตัวที่เหม็นด้วยก็ปรากฏว่าขณะที่ผมนั่งไปนะครับมีพี่น้องชาวมุสลิมซึ่งเขาขับรถมาแล้วมีคนกลุ่มหนึ่งเข้าไปใน ซื้อของเขามานั่งใกล้ๆผมเมื่อเขามานั่งใกล้ๆผมผมจึงต้องหันไปยิ้มให้เขาและสุดท้ายเมื่อยิ้มให้เขาเขาก็เลยคุยกับผมเมื่อเขาคุยกับผมแล้วก็ซักถามผมจนกระทั่งเขารู้ว่าผมเดินมาจากเชียงใหม่ ตอนนั้นไปอยู่ถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วมันจึงเป็นความรู้สึกเขาว่าแปลกและที่สำคัญคือหลังจากที่เขาคุยกับผมก็มีเพื่อนเขา มายืนฟังด้วยนะครับความรู้สึกของผมที่ดีมากก็คือเขาถามผมว่าทำไมจึงมาเดินอย่างนี้ผมบอกว่าผมปรารถนาจะใช้การเดินแบบนี้เพื่อชำระจิตของผมให้สะอาดบริสุทธิ์ผมอยู่ กับโลกซึ่งมันมีอะไรอยู่ในใจผมมาก เพื่อนเขาที่ยืนฟังด้วยเขาพูดออกมาบอกว่าเขาทำเหมือนพวกเราเลยนะ คำว่าพวกเราคือมันก็ชาวมุสลิมนะและกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับเมื่อเขาคุยกับผมมีคนคนหนึ่งถามบอกว่าถ้าเราจะซื้ออะไรให้จะรับได้ไหม ผมบอกว่า ไม่ผมไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรผมมีแต่เพียงแค่ถือว่าจะไม่เบียดเบียนใครถ้าการกระทำเช่นนั้นไม่เป็นการเดือดร้อนส่วนตัวก็สามารถทำได้ทันทีที่เขาได้ยินผมพูดเช่นนี้เขารีบเข้าไปในร้านเซเว่นแล้วก็ซื้อของมาให้ผมกันเยอะแยะเลยผมรับเฉพาะของที่เป็นเครื่องดื่มและ ขนมนิดหน่อยนะครับแล้วก็บอกว่าผมขอเพียงแค่นี้ที่เหลือขอให้ช่วยกันทานสิ่งนี้ร่วมกันเถิดและบังเอิญว่าขณะนั้นนะเขาคนที่ขับรถเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องไปเพราะเขาจะไปจังหวัดยะลาหน่อยครับ เขาเลย ขอลาแล้วก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครองผม ผมจำได้ว่าทันทีที่เขาจะไปเขาต้องเดินอ้อมไปที่รถซึ่งจอดอยู่ในจุดที่มันจะต้องขับผ่านมาหน้าที่ผมนั่งอยู่อีกและทันทีที่เขาขับรถผ่านหน้าผมตอนนั้นน่ะนะครับผมเอานมถั่วเหลืองนะครับที่มันมีหลอดอยู่ข้างๆกล่อง แทงให้ทะลุแล้วก็ดูดกินอยู่นะครับประมาณนี้นะนึกถึงภาพนะเวลาเราดูดเราแล้วพอเขาขับรถมาเขาลดกระจกลง แล้วเขาทุกคนพยายามจะยื่นมือออกมาเพื่อจะโบกให้ผมและความรู้สึกของผมตอนนั้นผมก็เลยไม่ได้โบกมือตอบแต่ผมเอามือไปสัมผัสไปที่อกแล้วผมแหงนขึ้นมองท้องฟ้าความรู้สึกของผมผมเต็มตื้นไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่ในความรู้สึกของผมเต็มไปด้วยความหมายที่เพื่อนมนุษย์ของผมเหล่านั้นนะครับเขามีความปรารถนาที่ขอให้พระผู้เป็นเจ้าของเขาคุ้มครองผมและผมรู้สึกได้เลยว่าผมอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระผู้เป็นเจ้าจริงๆความรู้สึกแบบนี้เป็นความรู้สึกที่อาจจะมีรายละเอียดน้อยแต่เป็นความรู้สึกจริงๆของผมในวันนั้นที่ผมรู้สึกได้ว่าพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเมตตาปราณีจริงๆครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับอันนี้ก่อนที่จะไปถึงคำถามต่อไปไม่ทราบว่าทางข้างล่างมีใครที่จะถามคำถามกับอาจารย์ประมวลบ้างไหมฮะอันนี้เห็นว่าทางสำนักหอสมุดเขาบอกว่าเอ๊ะใครถามคำถามเนี่ยจะมีของที่ระลึกให้แจกของด้วยนะครับ มีไหมครับ มีไหมครับถ้างั้นนึกก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมถามคำถามอาจารย์ต่อไปแล้วก็เดี๋ยวจะ ถามข้างล่างเวทีครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ครับ10 ปีที่ผ่านมานะครับอาจารย์ได้ค้นพบอิสรภาพจากการเดินยังไงบ้างครับ
ความจริงใช้คำว่าอิสรภาพอาจจะดูใหญ่ไปเนาะใหญ่และสำคัญมากไปแต่ตอนตั้งชื่อหนังสือผมไม่รู้จะตั้งชื่ออย่างไรจริงๆแต่ความหมายที่ผมอยากจะบอกว่า10 ปีที่ผมใช้ชีวิตที่ผ่านมาผมพบความหมายอันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์เมื่อตะกี้ ผมเล่าตอนที่อาจารย์ธันยวัฒน์ถามว่าการเฉียดตายครั้งแรกเป็นยังไงผมรู้สึกหวั่นไหวเมื่อรู้สึกว่าตัวเอง ต้องจบชีวิตนะครับและผมรู้สึกได้ถึงความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชนิดที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะมีความหมายนี้เกิดขึ้นในใจเมื่อตอนที่ผมไปเดินทางรอบไกรลาสที่ทิเบต และในการเดินทางครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมมีความสุขเป็นล้นพ้นที่ผมรู้สึกได้ถึงความหมายของชีวิตที่กำลังใกล้จะจบสิ้นแล้วคือขณะที่ไปเดินที่นั้นเนี่ยนะครับเนื่องเดินอยู่ในพื้นที่ซึ่งมันสูงมีออกซิเจนน้อยอากาศหนาวเย็นซึ่งผมเป็นคนซึ่งไม่สามารถจะทานทนในอากาศหนาวเย็นได้แล้วและความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกได้ถึงความเปราะบางของชีวิต และผมคงจะจบชีวิตลงในก้าวใดก้าวหนึ่งที่กำลังก้าวอยู่นี้แต่ขณะที่ผมเกิดความรู้สึกแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความปีติมีความสุขเป็นล้นพ้นที่จะได้จบชีวิต ผมไม่รู้จะพูดภาษาให้มันมีความหมายที่ไม่ก่อให้เกิดความสงสัยอย่างไรนะแต่ก็จำเป็นต้องพูดเช่นนี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือขณะที่ผมมีชีวิตอยู่ก่อนจะออกเดินทางหรือขณะที่แรกเดินทางผมมีความรู้สึกหวั่นไหวหวั่นกลัวเมื่อรู้ตัวว่าใกล้จะจบชีวิต แต่พอไปถึงวันหนึ่งผมกลับพบความรู้สึกแปลกใหม่ผมกลับมีความสุขมีความปีติตื้นตันเป็นล้นพ้นที่ผมจะได้จบชีวิต แม้กระทั่งวันนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตนี้มันช่างมีความมหัศจรรย์ที่เราสามารถเปลี่ยนมาสู่จุดจุดหนึ่งที่เรามีความสุขที่จะได้จบชีวิต ในขณะที่ก่อนหน้านี้เราเคยมีความหวั่นไหวหวั่นกลัว ขณะที่เรามีชีวิตอยู่แล้วเรากลัวว่าเราจะจบชีวิตและความรู้สึกที่มันทำให้เรารู้สึกมีความปิติตื้นตัน เบิกบานที่จะได้จบชีวิตมันมีความหมายอันหนึ่งก็คือรู้สึกได้ถึงค่าของชีวิตที่มันเป็นอยู่ณขณะปัจจุบัน นึกถึงภาพนะครับว่าถ้าผมจบชีวิตไปก่อนหน้านี้ผมไม่มีโอกาสจะพบกับพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้ผมไม่มีโอกาสจะมาร่วมงานหนังสือของมหาลัยเชียงใหม่ในปีนี้ผมไม่มีโอกาสทำสิ่งต่างๆที่ผมทำได้ตอนนี้แต่เพราะขณะนี้ผมมีชีวิตผมจึงมานั่งอยู่ตรงนี้มองไปที่พวกเราเราสามารถยิ้มให้กันเราสามารถสบตากันได้นี่คือความหมายอันงดงามของชีวิตนี้และนี่คือความมหัศจรรย์ที่ผมเชื่อว่าการเดินทางในครั้งนั้นทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ข้างล่างมีหรือยังครับคำถาม ครับครับเรียนเชิญน้องเสื้อสีส้มก่อนนะครับ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์เดินเข้าไป ข้างในป่า ใช่ไหมครับไอตอนนั้นนี่อาจารย์ได้วางแผนหรือเปล่าครับว่าจะเข้าไปในป่าแล้วอาจารย์มีความกลัวไหมครับว่าเข้าไปแล้วจะเจอสิงสาราสัตว์หรือว่าเข้าไปแล้วจะไม่มีทางออกหรือว่าจะไปหลงอะไรอยู่ข้างในตรงนั้นเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เอาอะไรไปเลยอะ
การเดินป่าครั้งนี้ตอนที่ผมเดินในเมืองไทยเนี่ยใช่ไหมครับครั้งแรกคือผมเดินผ่านอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับ ทีนี้พอตอนผมเดินจะผ่านไปเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของอุทยานเนี่ยนะผมก็ต้องสอบถามเขาว่าผมจะเดินไปเพื่อไปออกจังหวัดตากหรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่มันเนี่ย เขาก็ดีมากเลยนะครับมีน้องคนหนึ่งซึ่งผมยังนึกถึงเขาได้เลยนะครับ เขาบอกเขาจะไปส่งผมผมบอกไม่ผมต้องการเดินครับถ้าเดินได้ผมจะขอเดินในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงแล้วจะเดินไปทะลุที่ไหนผมก็ไม่ได้มีข้อกังวลกำหนดว่ามันจะต้องเป็นที่ไหนนะครับเขาบอกเดินได้ครับมีเส้นทางซึ่งหน่วยพิทักษ์ป่าก็ใช้เป็นเส้นทางเดิน น้องคนนี้ก็กลัวผมจะหลงมากเลย สุดท้ายผมก็บอกเขาตรงๆนะว่าผมมีเจตนาอยากจะเดินและผมคิดว่าการเดินในป่าวันนี้น่าจะเป็นการเดินที่ดีที่สุดขอให้ผมได้เดินคนเดียวไม่ต้องรบกวนเสียเวลานะครับ ผมยังจำคำพูดของน้องคนนี้ซึ่งเป็นคนชาวบ้านซึ่งเป็นลูกจ้างของกรมอุทยานเนี่ย เมื่อเขากลัวผมจะหลงเขาใช้คำพูดบอกว่าตอนนั้นเขารู้ว่าผมเป็นอาจารย์มช.นะครับเพราะผมบอกว่าผมเป็นอาจารย์อยู่มช.เก่าและลาออกมาเพื่อจะใช้การเดินทางเป็นเครื่องหมายการเรียนรู้ก็บอกถ้าอาจารย์รู้สึกตัวว่าจะหลงอย่ากลัวนะครับให้เดินตามสายน้ำ คือในอุทยานมันจะมีลำธารเนาะสายน้ำเล็กๆเนี่ยเดินไปตามสายน้ำสายน้ำทุกสายที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงจะไปพบกันที่ อำเภอแม่พริก เขาชื่อมันก็มีชื่อเฉพาะนะครับแต่ผมลืมชื่อไปซะแล้ว แล้วผมก็จากเข้ามาไม่น่าเชื่อเลยนะคำพูดของน้องคนนี้กลายมาเป็นหมุดหมายภายในใจผมที่ลึกซึ้งและสำคัญที่สุด ไม่ต้องกลัวหลงในชีวิตนี้ เดินไปตามสายน้ำขอโทษในความรู้สึกของผมตอนนั้นสายน้ำไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความหมายของลำธารที่มันไหลอยู่รินอยู่ในพื้นดินนะครับแต่หมายถึงสายธารแห่งจิตของเราที่ประกอบด้วยเมตตากรุณาให้เดินไปตามเส้นทางสายนี้และเราจะไม่หลงทางนี่เป็นความหมายซึ่งผมอาจจะพูดไปก็เหมือนปรุงแต่งแต่ความจริงมันมีความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆและที่สำคัญที่สุดนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าในการเดินวันนั้นซึ่งเป็นการเดินที่ดีที่สุดเพราะไม่มีใครรบกวนและด้วยธรรมชาติที่มันร่มเย็นภายใต้ป่าที่มีทางเดินไปมันมีสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตผมและตอนนั้นเป็นการเดินซึ่งผมยังไม่ได้คิดปรุงแต่งอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้มีบทเรียนอะไรมากเมื่อผมไปเห็นมดกัดไส้เดือนเท่านั้นนะครับผมเห็นมันระยะใกล้แล้วนะครับแล้วผมยืนดูผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมนั่งลงเมื่อไหร่แต่ผมรู้สึกได้ถึงการเห็นมดที่ถูกไส้เดือนเขามดกัดไส้เดือนแล้วมดหลายตัวพยายามจะลากไส้เดือนไปเนี่ยและขณะที่ผมนั่งลงและเห็นมดลากไส้เดือนไปเนี่ยภาวะจิตใจของผมตอนนั้นมันมีภาวะอันหนึ่งซึ่งไม่รู้จะอธิบายด้วยถ้อยคำภาษาอย่างไรผมเกิดความรู้สึกซึ่งเหมือนกับเป็นการ บรรลุหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับทำให้ผมยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัวเลยผมไหว้มดไหว้